อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ มาพบกับวิชาอัคลากนะคะ มาต่อในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้ ก่อนอื่นเรามาอ่านดูอาก่อนเรียนกันก่อนนะคะ ร็อบบีซิดนีอิลมาวะรุซุกนีฟะมา เรามา ทบทวนเนื้อหาจากอาทิตย์ที่แล้วกันก่อนนะคะ อ่าค่ะ เราช่วยเหลือคนยากจน อ่าเพื่อ ความพึงพอพระทัย จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาชาอัลลอฮฺค่ะ การที่เราช่วยเหลือผู้อื่นหรือคนยากจนเราไม่หวังการตอบแทน มาชาอัลลอฮฺค่ะ เราไม่ควรที่จะรำเลิกลำเลิกบุญคุณ จากการช่วยเหลือของเรา มาชาอัลลอฮฺค่ะ เราควรปิดบังการทำความดีของเรา มาชาอัลลอฮฺค่ะ เราขอให้อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนเราและขอดุอาให้กับคนยากจนคนขัดสน ความเมตตาของอัลลอฮฺ ตะอาลาลงมาเนื่องเพราะเด็กกำพร้า คนยากจนคนอ่อนแอและคน ขัดสน เรา ไม่ใช่แค่ช่วยเหลือผู้ที่มา ที่บ้านเราอย่างเดียวเรานั้น ควร ออกไป ดูแลผู้ที่ขัดสนและคนอื่น นอกจากนี้ด้วยนะคะ เราช่วยเหลือผู้คน ได้หลายแนวทางไม่ว่าจะเป็นในด้าน การศึกษาการให้ความรู้หรือกำลังของเราเท่าที่เรานั้นมี อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงให้ความช่วยเหลือผู้ที่ให้ความช่วยเหลือ พี่น้องของเขา มาอ่านคำหลักที่จะเรียนวันนี้นะคะ ในเรื่องของเรื่องราวสอนใจผู้ช่วยเหลือที่ลึกลับ มาอ่านตามครูนะคะ หญิงตาบอด ท่านอุมัร ท่านอบูบักร เร็วกว่าปกติ ผู้นำ รับใช้ เรามาเชื่อมโยงเนื้อหาจากคำหลักของวันนี้เลยค่ะ ในเมืองมาดีนะห์มีหญิงตาบอดยากจน ซึ่งปราศจากคนดูแล ท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ มักนำอาหารไปให้เธอ ทำความสะอาดพื้นและรีดนมแพะให้เธออยู่เสมอๆ ต่อมาในช่วงที่ท่านอบูบักรเป็นคอลิฟะห์ มีบางอย่างเปลี่ยนไป ท่านอุมัรพบว่างานที่ท่านเคยทำมีผู้ทำเรียบร้อยแล้ว วันหนึ่ง ท่านไปเร็วกว่าปกติ เพื่อดูว่าใครคือผู้ช่วยเหลือลึกลับคนนั้น นักเรียนคิดว่าใครคะ เป็นไป เป็นใครไปไม่ได้ นอกจากท่านคอลิฟะห์อบูบักรนั่นเองค่ะ ท่านอบูบักรเชื่อว่าผู้นำนั้นมิใช่ผู้ปกครอง หากแต่เป็นผู้รับใช้ประชาชนต่างหาก ท้ายบทครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนตอบคำถามจากเรื่อง ก็คือเรื่องเราสอนใจที่เราได้เรียนในวันนี้นะคะ คำถามอะไรบ้าง ข้อหนึ่ง ในเรื่องมีใครบ้าง จากเรื่องที่เราได้เรียนตะกี้นั้นมีใครบ้าง ข้อสอง ใครทำอะไร แล้วก็ข้อสุดท้ายนั่นก็คือทำที่ไหน อ่า อย่าลืมตอบคำถามนี้ ในเขียนในสมุดหรือในกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะ แล้วก็ส่งในไลน์นะคะ ท้ายนี้ก็ปิดด้วยดุอากิฟารัต ซุบฮานัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิก อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันต์ อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัย